ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เช้ามืดของวันที่ แปด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่ไทย รวมทั้งอาณานิคมของอังกฤษในมาลายา สิงคโปร์และฮ่องกง เพื่อทำลายขุมอำนาจของอังกฤษในเอเชีย ญี่ปุ่นถูกต่อต้านเล็กน้อยในไทย ก่อนที่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามจะตกลงเป็นพันธมิตรอักษะร่วมรบกับญี่ปุ่น โดยใช้ไทยเป็นฐานไปตีพม่าอินเดีย และจีนตอนใต้ เดือนเดียวกันญี่ปุ่นก็ตีเกาะฮ่องกงแตกและบุกเกาะบอร์เนียวสุมาตราเดือนมกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ญี่ปุ่นได้ไล่ทหารอเมริกันที่รักษาการในฟิลิปปินส์ออกไปได้ พอถึงเดือนกุมภาพันธ์ ทหารอังกฤษที่ปกป้องสิงคโปร์ก็ยอมจำนน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกือบทั้งหมดตกอยู่ใต้การยึดครองของญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อกันว่าคนเอเชียต้องปกครองเอเชียด้วยกันเอง ไม่ใช่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่ง หลังจากที่รัฐบาลไทยได้ยอมให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่านประเทศไทยเพื่อไปโจมตีพม่าได้นั้น ในวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ญี่ปุ่นให้ไทยทำสงครามร่วมกับญี่ปุ่น โดยให้เหตุผลว่าหากไทยเข้าร่วมกับญี่ปุ่นรบกับอังกฤษนั้น ไทยจะได้รับความเสียหายน้อยกว่าการต่อต้าน และหากรบชนะไทยจะได้ดินแดนเก่าที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมา ด้วยแต่ที่ประชุมไม่มีมติแต่อย่างใด ไม่นานหลังจากที่ไทยตัดสินใจเข้าเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น สร้างความไม่พอใจให้กับปัญญาชนนักหนังสือพิมพ์อยู่บ้างบางส่วน เนื่องจากไทยละทิ้งนโยบายรักษาความเป็นกลาง ส่งผลให้เกิดการต่อต้านด้วยการเผยแพร่ใบปลิว ทำให้รัฐบาลต้องประกาศกฎอัยการศึกษาทั่วประเทศ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กระนั้นก็ดี สังคมไทยมิได้ต่อต้านแนวทางการพัฒนาประเทศที่ดำเนินมาตั้งแต่รัฐบาลพญาพหลแต่อย่างใด แต่การพัฒนาประเทศของไทยขณะนั้นดำเนินต่อไปตามโอกาสและข้อกำหนดจำกัดของสภาพสถานการณ์ในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สอง ตามนโยบายที่รัฐบาลเจ้าชายโคโนเอะประกาศเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยญี่ปุ่นแบ่งศูนย์กลางของโลกออกเป็นสี่แห่งกล่าวคือ แห่งแรก ทวีปยุโรปและแอฟริกา มีศูนย์กลางที่เยอรมัน แห่งที่สอง ทวีปอเมริกาเหนือและ ใต้ มีศูนย์กลางที่สหรัฐอเมริกาแห่งที่สาม เอเชียเหนือมีศูนย์กลางที่สหภาพโซเวียต และแห่งที่สี่ ทวีปเอเชียตะวันออก แมนจูเรีย จีน และทะเลใต้ มีศูนย์กลางที่ญี่ปุ่น ดังนั้นการเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ ในเอเชียแทนที่มหาอำนาจตะวันตกในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเกิดขึ้นได้นั้น ก็ต่อเมื่อญี่ปุ่นต้องมีชัยเหนืออังกฤษฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาในมาลายา พม่า อินเดีย อินโดจีน และฟิลิปปินส์ ทำให้การโจมตีดินแดนอาณานิคมของมหาอำนาจ และการยกพลขึ้นบกที่ไทยของญี่ปุ่นเพื่อไปยังพม่าและอินเดียจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ หลังจากที่ไทยลงนามในข้อตกลงร่วมรบ ระหว่างญี่ปุ่นไทยในปลายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แล้ว ในฐานะพันธมิตรกับญี่ปุ่น ไทยมีหน้าที่ป้องกันแนวรบจากอังกฤษและจีนทางเหนือของไทย รัฐบาลจอมพลป.จึงส่งทหารบุกเข้ารัฐฉานหรือเชียงตุงของอังกฤษ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และเข้ายึดครองดินแดนดังกล่าว ต่อมาเรียกดินแดนนี้ว่า สหรัฐไทยเดิม พลเอกฮิเดกิ โตโจ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เดินทางมาเยือนไทย และมอบสหรัฐไทยเดิม และสี่รัฐมาลัย กลันตัน ตรังกานู ไทยบุรี ปาริส ให้กับไทยเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เพื่อเป็นการตอบแทนไมตรีที่ไทยช่วยเหลือให้ญี่ปุ่นผ่านแดนข้ามไปยังพม่าและมาลายา ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ไทยมีสถานะเสมือนหนึ่งเป็นมหาอำนาจในแหลมทอง โดยมีดินแดนต่างๆ ที่ เคยเป็นของไทยในอดีต และดินแดนใหม่ที่ไทยครอบครองเพิ่มเติมอยู่รายรอบครับ ด้วยความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นที่ใกล้ชิดกันมาก ส่งผลให้จอมพลป.และสังคมไทยเกิดความมั่นใจในความสามารถที่จะขยายดินแดนไปยังดินแดนประเทศใกล้เคียง อันเคยเป็นอาณานิคมเก่าของไทย ที่ผู้ปกครองในระบอบเก่าสูญเสียอำนาจการปกครองไปให้กับมหาอำนาจตะวันตก เช่น อังกฤษและฝรั่งเศส ด้วยการทำสงครามดังเช่นกรณีพิพาทสงครามอินโดจีน พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นการรบระหว่างไทยกับฝรั่งเศส โดยญี่ปุ่นเข้ามามีบทบาทไกล่เกลี่ยความขัดแย้งตามคำขอของไทย ส่งผลให้ไทยได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระเบียบโลกใหม่ในเอเชียอย่างรวดเร็วครับ ความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นทางการทหารเพิ่มความใกล้ชิดนับแต่การลงนามในสนธิสัญญาระหว่างไทยญี่ปุ่นว่าด้วยความเจริญทางสัมพันธไมตรีและต่างเคารพบูรณภาพอาณาเขตและกันและกัน เหตุการณ์ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ การลงนามในสนธิสัญญาป้องกัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไทยประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า การบุกเชียงตุง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับ ท่ามกลางสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลจอมพลป.นำแนวคิดบูชิโดเป็นแนวทางสร้างวีรธรรมของชาติ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เพื่อเตรียมจิตใจของคนไทยให้พร้อมกับสงครามด้วยการส่งเสริมนิสัยประจำชาติของคนไทย ให้ประชาชนมีระเบียบวินัยสมกับการเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมสูงจำนวน สิบสี่ ประการดังนี้ หนึ่ง ไทยรักชาติยิ่งชีวิต สอง ไทยเป็นนักรบชั้นเยี่ยม สาม ไทยเป็นชาติขยันในกสิกรรมและอุตสาหกรรม สี่ ไทยเป็นชาติชอบอยู่ดีกินดี ห้า ไทยเป็นชาติชอบแต่งตัวดี หก ไทยเป็นชาติปากกับใจตรงกัน เจ็ด ไทยเป็นชาติรักสงบ แปด ไทยเป็นชาติบูชาบรรพบุรุษยิ่งชีวิต เก้า ไทยเป็นชาติยกย่องเด็กหญิงและคนชรา สิบ ไทยเป็นชาติว่าตามกันและตามผู้นำ สิบเอ็ด ไทยเป็นชาติปลูกอาหารไว้กินเอง สิบสอง ไทยเป็นชาติที่ดีต่อมิตรและร้ายที่สุดต่อศัตรู สิบสาม ไทยเป็นชาติซื่อสัตย์กตัญญู และ สิบสี่ ไทยเป็นชาติสะสมมรดกไว้ให้ลูกหลานครับ เมื่อกองทัพญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานทัพในไทย ทำให้ไทยตกเป็นเป้าโจมตีทางอากาศของฝ่ายสัมพันธมิตร สหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆ เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของญี่ปุ่น ทำให้มีผู้บาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก ผู้คนพากันอพยพไปอยู่ชานเมือง คนที่ยังอยู่ในพระนครเมื่อได้ยินเสียงหวอโจมตี ก็จะเข้าไปหลบในหลุมหลบภัยตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พระนครและธนบุรีถูกโจมตีถึง สามสิบสี่ ครั้ง สถานที่สำคัญที่ถูกทิ้งระเบิด อาทิเช่น สถานีรถไฟหัวลำโพง โรงงานซ่อมสร้างหัวรถจักรมักกะสัน โรงไฟฟ้าวัดเลียบ ท่าเรือคลองเตย สนามบินดอนเมือง ปัจจุบันยังเห็นหลุมหลบภัยระเบิดได้ที่หัวลำโพง สวนสัตว์เขาดิน และเอเชียทีคครับ ในช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ามาปกครองไทย ก็มีกลุ่มคนไทยที่ไม่เห็นด้วยกับการประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรครับ ซึ่งขบวนการนี้มีชื่อว่า ขบวนการเสรีไทยครับ เรื่องราวกำลังเข้มข้นและกำลังสนุกครับ ดังนั้น ครั้งหน้าต้องติดตามครับผม สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับผม